การให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรกันบ้างครับ การทำการเกษตรเนี่ยปัจจัยหนึ่งที่อาจจะเป็นการเพิ่มต้นทุนนะฮะก็คือเรื่องของพวกสารเคมีที่จะนำมาใช้ในการเกษตรครับทางด้านของกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยเขาก็มีโครงการหลายโครงการครับในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการลดต้นทุนการผลิตครับ ทางด้านของคุณอารีเหลืองฮิรันนะครับพาณิชย์จังหวัดแพร่ครับก็บอกว่า กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ครับร่วมกับกรมส่งเสริมสหกรณ์นะฮะกรมวิชาการเกษตรสมาคมอารักขาพืชไทยนะฮะแล้วก็อีกหลายหน่วยงานครับเขาก็จัดกิจกรรมที่จะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรโดยการจำหน่ายยาป้องกันแล้วก็กำจัดศัตรูพืชหรือว่าโรคพืชนะฮะมี เจ็ดสิบสี่ รายการด้วยกันเอามาจำหน่ายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดผ่านสถาบันการเกษตรที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนแบ่งเบาภาระของเกษตรกรจากปัญหายาในการป้องกันหรือกำจัดศัตรูพืชหรือโรคของพืชเนี่ยมีราคาสูงขึ้นในท้องตลาดครับ
โดยเกษตรกรแล้วก็ประชาชนนะคะที่ต้องการยาป้องกันแล้วก็กำจัดศัตรูพืชหรือว่าโรคพืชในราคาถูกกว่าท้องตลาดเนี่ยสามารถเข้าไปสั่งซื้อนะคะผ่านสถาบันเกษตรกรหรือซึ่งสถาบันเกษตรกรเนี่ยก็จะได้มีการรวบรวมปริมาณความต้องการยาป้องกันกำจัดศัตรูพืชแล้วก็โรคพืชเนี่ยแจ้งกลับมายังกระทรวงเกษตรและก็สหกรณ์เพื่อที่จะดำเนินการติดต่อสั่งซื้อกับผู้ผลิตหรือว่าผู้นำเข้ามาซึ่งผลิตภัณฑ์นั้นโดยตรง อันนี้เองนะคือต้องมีการสำรวจความต้องการของพี่น้องเกษตรกรก่อนว่า
ครับ อืม
เราต้องการยาชนิดไหน ต้องการจะใช้ยากำจัดศัตรูพืชแบบไหน เพื่อที่จะเอาเขาเรียกว่าสิ่งที่ต้องการทั้งหมดรวบรวม แล้วก็สั่งซื้อกับผู้ผลิตโดยตรงอันนี้เองก็เลยอาจจะเป็นในเรื่องของการที่เราเนี่ยจะสามารถซื้อในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดได้
ครับ นะฮะก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วตามหลักนโยบายจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยคือใช้ในรูปแบบของเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
นะฮะหนึ่งเลยคือเป็นการลดต้นทุนท่านไม่ต้องไปซื้อยากำจัดแมลงยาสารเคมีต่างๆเหล่านี้นะฮะประหยัดต้นทุนหนึ่งละสองคือความปลอดภัยของสุขภาพของท่าน
อืม ค่ะ อืม
นะฮะรวมถึงผู้บริโภคที่ซื้อพืชผลทางการเกษตรของท่านไปรับประทานต่อด้วยนะฮะแต่ว่าคือเข้าใจไงว่าบางทีเนี่ยจะไปอินทรีย์อย่างเดียวเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้อะมันอินทรีย์ปุ๊บแมลงมันลง
ค่ะ อืม ค่ะ
อินทรีย์ปุ๊บมันปลูกแล้วมันไม่งามอะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็พยายามที่จะให้ความช่วยเหลือแต่จริงๆก็ไม่ได้อยากจะสนับสนุนให้ใช้สารเคมีนะ
ค่ะ <chuckles> แต่ก็ต้องใช้ในปริมาณที่กำหนดไว้และกันไม่มากเกินไป
<laughs> ครับผม
คือสามารถที่จะควบคู่ไปกับอินทรีย์ได้
อืม
แต่ว่าสารเคมีก็คือต้องใช้เพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆในเรื่องของศัตรูพืชต่างๆ
ครับ
แต่ว่าอย่าให้เกินกว่าที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขากำหนดละกันเพราะว่ามันจะส่งผลอย่างที่บอก
ครับผม
อย่างที่คุณเจตบอกไป ทั้งกับตัวคนปลูกเองแล้วก็กับตัวผู้บริโภคด้วย